ใครที่กำลังใช้โทรศัพท์มือถือ Android อยู่นะครับ ให้ระวังอย่าโหลด 9 แอปนี้มาใช้งานนะครับ หรือถ้ามี 9 แอปนี้ติดอยู่ในเครื่องแล้วนะครับ ให้รีบลบด่วนเลยนะครับ ถ้าไม่อยากให้ Facebook ของคุณโดนแฮ็กรหัสผ่านหรือข้อมูลต่างๆ 9 แอปอันตรายนี้จะมีแอปอะไรบ้าง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ และตอนนี้นะครับ Google เนี่ยก็ได้ทำการถอนและลบแอปพลิเคชันเนี่ยออกจาก Google Play Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจาก Google ได้ตรวจสอบพบมัลแวร์นะครับที่แฝงตัวนะครับอยู่ในแอปต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพื่อจะทำการขโมยรหัสผ่านและข้อมูลต่างๆ ใน Facebook และก็เป็นที่น่าตกใจมากๆเลยนะครับสำหรับ 9 แอปนี้นะครับที่ทาง Google เนี่ยได้ลบออกไปแล้วนะครับมียอดผู้ใช้งานและโหลดโปรแกรมนี้นะครับไปติดตั้งเนี่ยสูงถึง 6.6 ล้านคนเลยทีเดียว แอปที่ 1 คือ PIP Photo นะครับแอปนี้ไว้สำหรับแต่งรูปแอปพลิเคชันที่ 2 คือ Processing Photo ครับแอปพลิเคชันที่ 3 นะครับ Rubbish Cleaner นะครับแอปที่ 4 นะครับ Inwell Fitness แอปพลิเคชันที่ 5 Horoscope Daily แอปพลิเคชันที่ 6 นะครับ App Block Keep ครับแอปพลิเคชันที่ 7 นะครับ Lock It Manager แอปพลิเคชันที่ 8 Horoscope PI แอปพลิเคชันสุดท้ายแอปพลิเคชันที่ 9 App Block Manager แต่ถึงแม้ว่าทาง Google เนี่ยจะลบแอปพลิเคชันเหล่านี้ออกไปจาก Google Play Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าใครที่โหลดแอปเหล่านี้มาติดตั้งอยู่ในเครื่องก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ตัวแอปมันก็ยังทำงานอยู่ ให้รีบลบแอปเหล่านี้โดยด่วนเลยนะครับ ก็รีบลบแอปนะครับ แล้วก็ทำการรีเซ็ตเปลี่ยน password ต่างๆ ของเราที่อยู่ในเครื่องนะครับ เป็น password ใหม่ และหลังจากเช็คโทรศัพท์ของคุณแล้วนะครับ ก็อย่าลืมแชร์ข้อมูลดีๆ แบบนี้นะครับ ไปบอกเพื่อนบอกคนในครอบครัว หรือคนที่คุณรู้จักนะครับ เพื่อให้เขาจะได้รับทราบข้อมูลแบบนี้นะครับ ป้องกันให้เขาไม่โดนแฮ็กข้อมูลเหมือนกันนะครับ